สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยลําเพลิน OFFICIAL บรรยากาศช่วงค่ำๆครับ มาฮอดจอดถึงงานแล้ว สวัสดีน้องนุ้ยนะครับ กำลังทานข้าวอยู่ โอ้ หม่องอยู่หม่องเซาคือโพด สวัสดีจ้า ชูใจ
ถ่ายแต่คนงามเนาะ
ฮะ
ถ่ายแต่ผู้งาม
ผู้บ่งามเอามาถ่ายเฮ็ดหยังเนาะ
แม่นอยู่ บ่มีผู้ไปเบิ่ง <laughs> บ่อยากเบิ่ง
พี่น้องครับ บรรยากาศนะครับ
อะไรยังกินเนาะ
โอ้ ตำบักหุ่ง ครัวคุณนุ้ยทำอะไรกินวันนี้เนาะ โอ้ อ่อมไก่ อันนี้ก็ โอ้ น่าจะเป็นต้มพะโล้นะ ป๊าด ห้องน้ำบ่นั่น ห้องน้ำบ่นั่น ป๊าด อลังการอีหลี โพดแล้ว โพดแล้ว สุดยอดมากเลยนะครับ สนาม โอ้ สนามคือโพดแท้ โพดแล้ว โพดแล้ว อ้าว สวัสดีคุณสิทธิ์
อ้าว สวัสดีครับ
เป็นยังไงมั่ง
โอ้ รอกินหมูอะครับ
โอ้โห
เสื้อขอยัง
คิวมันพลาดเลยเมื่อวานเนี่ย พอดี FC เติมน้ำมันให้ป้าป้าลุงอิงเลยไปเลย
ผมก่อไฟนี่นะ ผมก่อไฟทิ้งไว้ อ้าว เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมา
ไม่เป็นไรก็
ขอซื้อเลข 00 ก็ถือ
ไม่เป็นไรก็แดกไส้ไปก่อนไง
เออ หมดถ่านไปสามถุง ดู
ก็แดกไส้ไปก่อนไง ก็รู้อยู่ว่าซื้อไส้มาแดก เออ
เหลืออยู่นะ เหลืออยู่นะ
เหลืออยู่ เอามากินหน่อยสิ
เหลืออยู่นะ นี่น่ะ เสื่อปูอยู่นี่แหละ
เหรอ
เปิดอยู่นี่ ข้างหลังเลยครับ
โอ้ ที่สุดยอดมากเลยอ่ะ ห้องนงห้องนอน เสร็จก็เช่าไปห้องนึงครับ นอนกับเด็กเมื่อคืนเนี้ย ป๊าด สนาม กว้างคักกว้างแน่พี่น้อง โอ้ พู้นน่ะ ปุ้ย บ่แม่นสนามรบ บ่แม่นสนามบิน จุคนได้ 30,000 คน สะออนคักพี่น้องพู้น ป๊าด ปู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  ฟ้าวปู งานอีหยังนี่ งานอีหยังเพิ่น งานหยังครับนี่
งานหาทุนไว้ช่วยเหลือไอ้คนยากไร้
โอ้เอา บัตรจักบาทมื้อแลง
120
โอ้ละ20 บาทพอดี120 บาทพอดีครับ
ครับพอดี120
เอาพี่น้องทาง รัตนะกันทรลักษ์
ครับ
หลายๆอำเภอมาร่วมกันได้มื้อแลงสอดแจ้ง
รัตนะกันทรลักษ์ไอ้เบญจลักษ์
โอ้เบญจลักษ์
ครับ
หม่องเฮา
อยู่ใกล้กันไพรบึงนี่
โฆษณาได้ขายบัตรแข็งบัตรหยังบ่ครับ
บัตรแข็งได้ขายออกอยู่หลายอยู่ดอกครับ ขายบ่หลายขาย
แต่ว่าเขาส่วนมากเขาจะมาซื้อหน้างานเนาะ
งานราคาตรงนี้มันบ่ต่างกันปานใด
แม่น
ราคาไอ้บัตรแข็งก็100ตอนนี้ก็120
โอ้สุดยอดสุดยอด
คันเงินจัดพอให้พี่น้องได้เบิ่งพอเป็นพอได้ทุนเอาไปซอยคนยากไร้
เนาะเอา มากันหลายๆครับพี่แรงพี่น้องครับมากันหลาย
เอาเลยครับอ้าว
ๆบัตรละ120นะครับหน้างานคืนนี้นะครับผม พี่น้องครับป๊าด
ตรงโคกนี่แหละ บ้านโคกของร่างโจมาเลย เขาจะมีทางให้เข้าอยู่
สนามใหญ่อยู่
กว้างกว้างกว้าง โอ้ยตีลังกาเล่นเลยมื้อแลง ตีลังกาเล่นเลยครับคืนนี้ครับ ฮะ พ่อบ่ละพอเอ้ย เอากว้าง คนคิดว่าประมาณเท่าใดมื้อแลง แต่เพิ่น
ช่วงเล่นอยู่วัด รัตนศรีอินตาทยราชเล่นวัดเต็มเลยครับบ่มีหม่องเบิ่ง
อ่า
จัดไปเบิ่งฟรี2 ปีครับ ก็เต็มใหญ่เลยว่าปีนี้เอามาอยากได้เงินเป็นทุนเพื่อ
คนคนตื่นเต้นนำบ่สาวน้อย
ตื่นเต้นครับ
คักอยู่เด้เนาะ
กับน้องอุ๋งอิ๋งตื่นเต้น
เออเอา
มาสร้างบ้านให้คนยากไร้นั่นก็เลยมัน
นี่บ้านเราอยู่ทางไหนเกาะ
คน
บ้านหลังที่อุ้งอิงสร้างอยู่ทางไหน
อยู่ที่นี่ครับหมู่3ครับ
อยู่ใกล้ๆนี่แม่นบ่
ครับออกไปหลังโรงเรียนครับ
อ๋อ
ครับ
ย่างไปได้บ่
ได้ครับย่างไปได้เบิดแหละครับแต่มันสิเมื่อยแน่ผู้ย่างครับ
โอ้อยากไป โอ้เอามื้อแลงถ้าไปพร้อมอุ้งอิงดอก
ประมาณโอ้ยผมว่าราคาบ้านมัน จ้างหมอลำ350,000ราคาบ้าน ก็300,000นั่นแหละ
เออ
ได้50,000ละ
เออ
สร้างบ้านนั้นเบิดแล้วเนาะ
เออ
ว่า
เอา
ขนาดแม่นครับเพราะว่า
บุญไผบุญมันเนาะ
เป็นบุญครับเป็นบุญจ้างหมอลำได้บ้านคนอยากได้
ครับ เอามื้อแลงพ้อกันครับพี่น้องครับผม ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอาเต้นเบิ่งก่อนเต้นเบิ่งก่อนเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงคุณน่ะ สุดยอดเลยครับ สุดยอดสุดยอด อิหยังล่ะ โอ้ เพิ่นอันเจ้าที่บ่ เซ่นไหว้ เซ่นไหว้ สุดยอดเลยครับ อุ้ย คือโพดคือโพแท้หม่องอยู่นี่ เนาะ โพดแล้วหม่องอยู่หม่องเซานี่ นอนอยู่นี่จัก 3 คืนก็ได้ตั๋ว สะดวกคักจั่งวะ เอ้ย โพดแล้ว พ่อใหญ่หวังจะนอนเต็มอิ่มบ่ จะนอนเต็มอิ่มบ่ โอ้ เอา ฮะ กินข้าวแล้วบ่
ขึ้นหนาวหนาว
หนาว เมื่อคืนข้อยก็นอนในรถหนาวหนาว
เดี๋ยวนอนอยู่นี่นอนใส่
ข้อยไปนอนบ้านอุ๋งอิ๋ง
เจ้ แล้วจะไปก็บอกว่า
แม่น แต่ข้อยก็นอนในรถนะ
นอนอยู่นี่แหละ เขานอนอยู่นี่แหละ
ไผคือมานั่งในแท้ ผู้ใดนั่ง โอ้ บ่มาบ่ มาเบิดบ่ ข้อยเบิ่ง MV แหม ข้อยไห้นำเขา เข้มกับอันป๋อมแปมเล่นดีดีแหม ไห้ใส่กันแหม MV อัน
ผู้เล่นได้เนาะ
เออ โพดแล้ว ม่วนคักแล้ว
จะบ้าก็จะบ้า ผู้ขี้เหล้าก็ขี้เหล้า
ป๊าด เทิงหน้าแหล่แหม ผู้ว่าขี้เหล้าเทิงหน้าแหล่แหม
ไม่ได้ตัวลูกชายเขาสั่น
เออ
ตากแดดสั่น
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ ยัง ยัง